ครับ
กับผมนาย Jadsadaporn Dangdee
ผมนายวรรณวุฒิ วรรณยกุล
ผมนายกิติทัศน์คำนวณครับ
วันนี้ผมจะมาศึกษาดูงานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เครื่องแกงแม่บ้านตำบลเขาครามอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ และวันนี้ผมอยู่กับจักกะหรือนางสาวนายนาบุญหมันนะครับ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งและสมาชิกของกลุ่มเครื่องแกงบ้านทุ่ง ครับ ชื่อ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณน้องๆนะคะที่ให้โอกาสนี้ น้องๆจาก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล นะคะศรีวิชัยนะคะก็ ยินดีนะคะที่เข้ามา ศึกษาดูงานในกลุ่ม เครื่องแกงบ้านทุ่งนะคะถือว่าเป็นกลุ่ม อาชีพที่มีประวัติมายาวนานนะคะกลุ่มนี้เริ่มก่อตั้งมาเมื่อปี 2542 มีสมาชิกแรกเริ่มก็ประมาณ 10 คนนะคะ โดยการลงทุนในการผลิตเครื่องแกงนะคะ ก็ ตอนนั้นลง หุ้นกันแค่คนละ100 บาท และก็ลองผลิตโดยการตำนะคะตำมือ แล้วก็ให้คนในชุมชนได้ชิม และก็รับฟัง คำติชมมาพัฒนานะคะ จากปี 2542 สู่ปี 2547 นะคะ น้ำพริกแกงที่เรา ได้ผลิต และก็ได้มีการพัฒนาขึ้นมานะคะก็สร้างรายได้มหาศาลให้กับชุมชนถือว่าเรามีโอกาสที่ดีในการสร้างภูมิปัญญาท้องถิ่นมาสร้างจุดขาย ซึ่งสร้างรายได้นับล้านนะคะให้กับชุมชน โดยที่เห็นได้เด่นชัดก็คืออาคารที่ทำการกลุ่มนะคะ เราซื้อเป็นที่ทำการกลุ่มถาวรโดยกำไรจากน้ำพริกแกงและก็ มี รถยนต์อีกหนึ่งคันนะคะและได้เพิ่มสมาชิกจาก 10 คนมาเป็น 25 คนนะคะแล้วผลิตภัณฑ์เครื่องแกงนะคะได้เพิ่มขึ้นจากเครื่องแกงกะทิแกง พริกแกงส้มนะคะเมื่อก่อนแค่3ตัวแต่ตอนนี้เริ่มมา ผลิตเพิ่มขึ้นเป็น8ตัวนะคะโดยมีเพิ่มขึ้นมาก็คือเครื่องแกงกะทิแกง แกงเขียวหวานแกง นะคะในส่วนนี้ถือว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ เป็นกลุ่ม อันดับต้นๆนะคะในจังหวัดกระบี่นะคะมีการเข้ามาศึกษาดูงานในกลุ่มเยอะมากนะคะในส่วนนี้แล้วก็การผลิตเครื่องแกงของเราสามารถ เก็บไว้ได้นานนะคะโดยไม่ใส่สารกันบูดนะคะและข้อดีของกลุ่มก็คือ กลุ่มนี้จะอยู่รวมกันนะคะเราในชุมชนของตำบลเขาครามนะคะเป็นกลุ่มพหุวัฒนธรรมนะคะเราจะมีพี่น้องไทยพุทธไทยมุสลิมแต่เครื่องแกงของเรานะคะมีฮาลาลมีอย.เรียบร้อยนะคะในส่วนนี้หรือว่าตรงนี้ก็คือจุดกึ่งกลางของการดำเนินกิจการของกลุ่มในตำบลเขากลางนะคะโดยมีการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์การบริหารส่วนตำบลหน่วยงานของพัฒนาชุมชนและเกษตรนะคะและมีอีกเยอะแยะมากมายนะคะโดยส่วนหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จนะคะเราได้เดิน ออกสู่ชุมชนออกสู่ตลาดออกสู่หลายๆพื้นที่เพื่อเป็นการโปรโมทประชาสัมพันธ์นะคะและอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือ สมาชิกกลุ่มนะคะมีความสามัคคีสามารถอยู่มาได้ทุกวันนี้นะคะแต่ต่อไปเป้าหมายในอนาคตตอนนี้เราไม่ได้ผลิตแต่น้ำพริกแกงเราผลิต รับของอาหารและก็ผลิตเพิ่มขึ้นมาก็คือไตปลาแห้งนะคะและก็การบรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัยขึ้นนะคะในส่วนนี้แต่ต่อไปนะคะก็มีติดต่อกันเข้ามาก็คือในการขายออนไลน์นะคะ ซึ่งเป็นการขยายตลาดอีก ระบบหนึ่งนะคะก็ถือว่า รวมไปถึงน้องๆนะคะจากรัฐอื่นคนเนี่ย
ครับ
มาเข้ามาศึกษาดูงานก็ดีใจนะคะในส่วนนี้ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ของน้องๆ
แล้วรายได้ต่อเดือนหรือว่าต่อปีประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
รายได้ต่อปีนะคะรายได้นี่เราต้องแจ้งนิดนึงว่า ปัญหามันมีมาหลายระบบนะคะในไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจสังคมการเมืองอันนี้จะ เข้ามาเชื่อมโยงหมดกับพวกเรานะคะก็จริงๆแล้วเมื่อก่อนเราขายได้เดือนละ400,000นะคะ400,000 บาทถือว่าเราเป็นรายได้ที่สูง เราสามารถสร้างโน้นสร้างนี้ได้นะคะตามที่ได้เล่ามานะคะแต่ตอนนี้ก็คือปรับยอดลดมานะคะประมาณเหลือประมาณ200,000 กว่าๆนะคะ200,000 กว่าๆถือว่ารายได้ก็ยังอยู่ได้เราควบคุมคุณภาพ ได้นะคะแต่ถ้ามีการพัฒนาไปในรูปแบบต่างๆนะคะแต่มันก็ด้วยปัญหาอุปสรรคหลายๆอย่างเช่นเงินทุนหมุนเวียน การพัฒนาในระบบที่สูงขึ้นมันจะมีกลไก นะคะเช่นเทคโนโลยีต้องเข้ามานะคะในส่วนหนึ่ง
การ บรรจุภัณฑ์แบบใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนี่เป็นการบรรจุภัณฑ์แบบใหม่นะคะและสามารถเก็บไว้ได้นานใส่ตู้เย็นและก็พร้อมทานสะดวกมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะ วันซื้อมา จะสะดวกในการพกพา เราเดินทางต่างประเทศอะไรเงี้ยสะดวก
สามารถพกพาได้
เนี่ย
แล้วพอเป็นบรรจุภัณฑ์แบบนี้มันจะอยู่ได้นานประมาณกี่เดือนได้ครับ
ก็จะมี นี่ไว้ได้เป็นปีเลยค่ะ
ไว้ได้เป็นปีเลย
ค่ะ ให้เขาผ่านขั้นตอน สติกเกอร์ค่ะเป็นกะทิ บอก วันหมดอายุอะไรเรียบร้อยแกงส้มค่ะ แกงส้มมา จะเอารูปแบบที่ง่ายสะดวกใช่ไหม นะคะก็ได้เลยนะคะนี้เราจะขายประมาณกระปุกละ100 บาทประมาณบรรจุกระป๋องดู ก็จะส่งประมาณ80 บาทเขาก็ขาย100 บาทนะคะเราเพิ่มมูลค่านะคะจากขายเป็นกิโลกิโลละ200ที่ ขายทั่วไปนะคะแต่พอมาบรรจุแบบนี้เราก็สามารถเพิ่มปริมาณได้นะคะนี้น้ำหนักก็คือ 3.5 กรัมนะคะ ตัวนี้ เมื่อเราเอาไปส่งให้บรรทุก ขึ้นห้างอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูดีนะคะในส่วนนี้มันจะมีขวาที่ทันสมัยนะคะแล้วก็เปิดปิดที่ทันสมัยได้ นะคะมาใช้แล้วก็มันจะมีซีลเรียบร้อยแล้วพกพาสะดวกนะใส่กระเป๋าอะไรก็ได้ นะคะในส่วนนี้ ค่ะมีขั้นตอนการผลิต
แล้วถ้าสนใจแบบกระปุกแบบนี้สามารถติดต่อได้ที่ไหนครับ
ที่กลุ่มโดยตรงแล้วก็ที่เบอร์โทร 0918217501 นะคะ
เดี๋ยวจะเขียนเบอร์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับ ถ้าสนใจหรือว่า สนใจติดต่อสินค้าหรือว่า จะทักซื้อแบบเหมาแบบปลีกหรือส่งได้สามารถติดต่อได้ที่จักรหรือนางสาวนายนามูลบันได้เลยนะครับ
ได้เลยนะคะ
ครับ และวันนี้ก็ขอขอบคุณนางสาวนายนามูลหมันหรือจักรนะครับ ที่มาให้ความรู้กับพวกเรา เรื่องกับเครื่องแกงต่างๆ แล้วก็ขอบคุณครับ